สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องกัสจังจีร่าค่ะ แล้ววันนี้นะคะจะเป็น Special EP เพราะว่าวันนี้เนี่ยกัสจังจะมากินของโปรดของกัสจังนะคะ ก็คืออูนินั่นเองค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะไม่ได้ทานกันแค่อูนิเพราะว่าแน่นอนว่ากินแค่อูนิอ่ะไม่อิ่มแน่นอนนะคะ วันนี้กัสจังก็เลยมีพวกซูชินะคะ แล้วก็มีเป็นแบบเหมือน poke bowl ขึ้นมาด้วย ต้องบอกว่าอันเนี้ยเป็นอูนิร้านประจำที่กัสจังสั่งเนาะก็คือร้านอูนิคิงนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าก่อนๆเนี่ยเขาอาจจะเน้นขายแต่อูนิเลย แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวนี้คือเขามีเมนูที่แบบวาไรตี้มากขึ้นนะ มีซูชิซาชิมิต่างๆเนี่ยเพิ่มเติมมากขึ้นกัสจังก็เลยสั่งพวกปลาดิบต่างๆ มาเพิ่มด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเขาก็จะมีเมนูใหม่เนี่ยที่เราต้องลองสั่งกันมาเป็นเหมือนแบบ poke bowl ก็คือเหมือนแบบข้าวที่มันเป็นแบบ healthy อ่ะก็คือแบบมีการผสมผักผลไม้อะไรแบบนี้นะคะ ออกแนวดู healthy healthy นะ
แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนแบบข้าวรวมซาชิมินะ ก็จะมาเป็นกล่องอันนี้ ซึ่งยังไม่ได้แกะนะคะ เดี๋ยวว่าจะแบบให้มามีทาน
ก็นอกจากนั้นนะคะเขามีน้ำซุปด้วยทุกคน เป็นซุปทรัฟเฟิลนะ วันนี้ก็จะเป็นแบบครั้งแรกที่ได้ชิมเหมือนกัน เพราะว่าเขาไม่เคยทำตัวนี้มาก่อนนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยสั่งได้พอดีเลยเนาะ ก็จัดหนักจัดเต็มจัดครบทุกเมนูนะคะ ที่อูนิคิงในวันนี้นะ แล้วก็จังก็ไม่พลาดนะคะ ทุกครั้งก่อนอาหารแน่ จะบอกว่ากินยับยับแบบนี้ทุกวันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครติดตาม Instagram Story ของกัสจังก็จะเห็นว่ากัสจังกินอาหารเยอะมากทุกวันนะ มีอาหารลง story ทุกวัน ก่อนทานมื้อหนักๆนะคะ กัสจังก็จะทานคินดู 1 เม็ดก่อนอาหารทุกมื้อค่ะ เพื่อที่จะช่วยบล็อกแป้งบล็อกไขมันนะคะ ไม่ทำให้กัสจังน้ำหนักขึ้น ทาน 1 เม็ดก่อนอาหาร ซึ่งอันเนี้ยกัสจังทานไปแล้วอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มชิมกันเลยดีกว่า เดี๋ยวจังเริ่มชิมซุปก่อน กินแบบญี่ปุ่นเลยแล้วกันนะ เพราะว่าไม่ได้เอาช้อนมา เนื่องจากเขามีตะเกียบให้ หอมมาก ทุกคนมันอร่อยมาก เป็นแบบรสชาติมันๆเห็ดทรัฟเฟิลอ่ะ หอมทรัฟเฟิลมากอ่ะ โอ้โห คุณเปรมชอบแน่เลยอันเนี้ย คือหอมทรัฟเฟิลจริงๆทุกคน โหเข้มข้น มาที่ของอร่อยของเรากันดีกว่านะคะ เริ่มจาก อะไรก่อนดี นี่ละกัน ดูเนื้อคือแบบฉ่ำน่าทานมากนะคะ แล้วก็โรยมาด้วยไข่ปลานะ ดู เป็นซูชิที่สวยมากทุกคน มีปลา มีไข่ปลาคาเวียร์นะคะ แล้วก็มีทองคำด้วย ดู grand มาก อูนิคือสดมาก โอ้ย นี่เดี๋ยวเรา DIY นะคะ อูนิสดแบบต้องรีบกินอะมันเริ่มละลายแล้วเห็นไหมคือมันสดจัด โปะอูนิไปที่ซูชิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ซูชิกุ้งโปะอูนิล้นๆ นี่ ทัฟโฟมาเป็นชิ้นเลยค่ะ สัมผัสของเนื้อทัฟเฟิลคือแบบกรึบกรึบหอมหอม เดี๋ยวเรามาแอบลองชิมตัวโปเกโบกันบ้างนะคะ เป็นยังไง อันนี้เป็นหอยเชลล์นะคะแบบ จริงๆมันน่าจะ feel แนวต้องคลุกกัน ตัวนี้ปรุงรสมาแล้วจะออกแนวฟิวชั่นนิดนึง อันนี้ก็จะรู้สึกได้เหมือนมีพริกไทยด้วยนะ เนี่ยมันต้องกินผสมกันเพราะว่า ตัวสตรอเบอรี่ก็จะให้ความเปรี้ยวหวานอะไรเงี้ยใช่ไหมคะกีวีอาจจะเปรี้ยวอะโวคาโดก็มัน คือรสชาติของทุกอย่างอ่ะมันน่าจะต้อง feel แบบคลุกเคล้ากัน อันนี้เป็นโรนะคะ เหมือนจะเป็นปลาไหล ปลาไหลหวานมาก ปลาไหลเดี๋ยวเก็บไว้ให้เปรม เปรมชอบทานปลาไหลนะคะ ไม่ค่อยชอบทานปลาดิบแต่ว่าอูนิกินมาตัวถ้วยนี้ อันนี้ดูเหมือนจะเป็นกุ้ง เหมือนมีมันกุ้งด้วยทุกคน ชิม จริงด้วย มีมันกุ้ง อันนี้ออกแนวแบบซีฟู้ด อร่อย นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มีผู้ช่วยมาช่วยรับประทานแล้วทำไมตัวแดงจัง
แช่น้ำร้อนไง
อ๋อ นี่นะคะ ทุกคนอยากให้ดูว่าวันนี้เราใส่เสื้อคู่กัน นี่ของกัจจังเป็นเดท อาจจะเห็นไม่เต็มตัวนะคะ เสื้อคู่ของเราสองคนนะคะ มาจาก VSM Couple นะคะ อันนี้โอโทโร่อาเสียสละให้เธอก็ได้
ไม่เอาไม่เอาดีกว่าเดี๋ยว
เธอไม่กินปลาดิบไม่ใช่เหรอ
อืม
ต้องกินอูนิตาม
อื้อหือ ซุปทัฟเฟิลนี่อร่อยจริง
โคตรอร่อยเลยเนาะ วันนี้ดาวเด่นเลยนะซุปทรัฟเฟิลเนี่ย
อืม
ปกติอูนิ แต่วันนี้รู้สึกว่าทรัฟเฟิลนี่ชนะขาดเลยเนี่ย แนะนำว่าให้สั่งนะคะ เอาละค่ะทุกคนก็ <laughs> เดี๋ยวเราปิดคลิปกันตรงนี้เลยละกัน เพราะว่ามีคนกินแบบไม่สนโลกมาก คือเข้ามานั่งกินแจ๊บแจ๊บแจ๊บอย่างเดียวเลยจริงๆ แล้วก็แบตกล้องเราจะหมดพอดี วันนี้ก็จะเป็นการกินอารมณ์แบบ เรื่อยๆ ชิวๆเนาะ feel อยู่บ้านนะคะ ก็ยังไงทุกคนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแบบพอเริ่มคลายล็อกดาวน์อะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องแบบไปเจอผู้คนอะไรเงี้ย อย่าลืมใส่แมสล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ตลอดเวลานะจ๊ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็คอมเมนต์บอกกันด้วยสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ